สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกร นะ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการของเราทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็มาแล้วเหมือนเดิมนะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ก็ให้ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามนะ ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการในรอบนี้ของเรานะ เข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับอืม ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ อืม รูปลักษณ์หน้าตาได้มาด้วยบารมีเก่าที่สร้างสมสั่งสมมาถ้าดีหรือพอดีหรือทำไว้ดี เราก็จะได้สิ่งเหล่านั้นเองนะครับนะ
หมายถึงรูปลักษณ์เหรอ
อืม อืมรูปลักษณ์หน้าตาทุกอย่างได้มาด้วยการสั่งสมบารมีมาในอดีตชาติอันนี้พูดตรงนะ
ค่ะ
พูดตรงตัวในอดีตมาอืม
คนมีบุญจะเป็นยังไงคะ
รูปงามรูปโฉมดีมันเกิดจากการสั่งสมการสร้างพุทธรูปการถวายพุทธรูปพระอันนี้พูดตรงๆนะเหตุมันเกิดจากการปัจจัยหลายๆอย่างรวมกันการสร้างมหาบารมีนะอย่างการจะไม่ให้เป็นขอทานเป็นมหาเศรษฐีทุกชาติก็ต้องมีสังฆทานเป็นเหตุแต่เดิมนะ สังฆทานเนี่ยจะเป็นเหตุแห่งความร่ำรวยอันนี้พูดตรงๆแล้วก็ผลแห่งการได้จะได้ทำเป็นเทวดาก็มีหลายแบบหลายรูปแบบอย่างเช่นกฐินอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปนะอืม มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามนะ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ขอแชร์ก่อนนะครับมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อและเดี๋ยวจะตอบให้ โดยมีท่านอาจารย์โอ้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ้นี่ท่านเป็นประธานมาแล้วหลายสมัย
ค่ะ อ่ะไม่ต้องพูดเยอะอาจารย์ท๊อปโฆษณา
สมัยหน้าอาจารย์ อันนี้
อ่ะ
อันนี้โฆษณาไงเอามา
บอกกติกามารยาทค่ะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูด้วยนะคะ และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ ข้างด้านนี้เราจะดูเรื่องไพ่ยิปซีเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องการเงินการงานความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาใครอยากดูเรื่องอะไรนะคะยิปซีตอบได้นะคะครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะใครอยากถามนะคะไพ่ยิปซีคนละหนึ่งคำถามนะคะเพจละหนึ่งคำถามอ่ะวันนี้มาเพจสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการตอบดวงคนละหนึ่งคำถามนะคะมีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการยังสดอยู่ถ้าเกิดว่ามีคำว่าสดสีแดงอย่างเงี้ยถามได้นะคะถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วถามไม่ได้แล้วนะคะอ่ะมีคนถามมาแล้วค่ะอาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปแชร์เสร็จยังคะ
เอาเลยอาจารย์โอ
เดี๋ยวรออาจารย์ท็อปก่อนนะคะ
เรียบร้อยแล้วมา
คุณหยาการเรียนจะได้ต่อปวชไหมคะได้นะ
ไพ่ดี
แต่เราดูสามวันนะคะ
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
บอกก่อนว่าดูสามวันนะคะครอบคลุมระยะเวลาสามวันเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะอย่าถามไพ่ยิปซีอ่าได้เรื่องอะไรบ้างการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ
เข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชี้เล่นและตามด้วยคำถามนะหลายครั้งหลายหนนะอันนี้จะพูดตรงๆนะเอ่อถ้าอยากเรียนมากๆสวดคาถาเงินล้านให้ได้แล้วจะเรียนจบมันจะมีเงินเข้ามาเองอ่ะถ้าใครสวดคาถาเงินล้านเป็นนะนะมันจะมีเงินเข้ามาวันหนึ่งมันก็จะมีเข้ามาเองเชื่อผมสิ
แต่คาถาเงินล้านเนี่ยค่ะต้องสวดสะสมมาเป็นระยะเวลาแบบว่า
เป็นหลายเดือนแล้วล่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณสวดแค่วันเดียวคุณหวังจะได้ลาภก้อนใหญ่คุณก็
มันไม่ได้
คืออันนี้ต้องสั่งสมบารมีสวดทุกวันวันละกี่จบคะอาจารย์ท็อป
ร้อยยี่สิบจบแบ่งเป็นรอบละสามสิบจบสี่รอบต่อวันแล้วมันถึงจะเริ่มเห็นผลหลังจากผ่านไปได้หลายประมาณ สองสาม เดือนนะนะถึงจะเริ่มเห็นผลเพราะตอนนี้มันอยู่ในทุกตกยากยุคเข็นนะเป็นยุคโควิดเป็นยุคที่ระบาดโรคระบาดหนักเครียดเอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพดูท่านอาจารย์โอทำหน้าเห็นไหมอาจารย์โอทำหน้าเอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนเอาเร็ว
กำลังดูหน้าอาจารย์ท็อปอยู่เนี่ยว่าได้อารมณ์มากเลยนะคะ
นะ
ทำตาเหลือกๆด้วยนะ
กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยแชร์แรน และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะก็กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
มาแล้ว นี่ชื่ออะไรชื่อ
ไหนมีไหมไม่ทำไมไม่มีไม่ขึ้นนะ
ชื่อไพร
ไม่ขึ้นนะเดี๋ยวไปเข้าใหม่
คนที่คุยอยู่ด้วย
ไหนดูดิ มีไหมอย่าแล้ว
ไพร
ใคร แชร์แล้วค่ะ ใคร คนที่คุยด้วยตอนนี้เขาคิดจะจริงจังกับเราไหมคะ ไม
เขามาเกาะคุณเฉยๆไพ่มันขึ้นแค่นี้
่
เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นที่พึ่ง ที่อาศัย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เมสามีเขาสงสารเราไหมกับสาเหตุที่เราร้องไห้เมื่อเช้า หรือเขาจะยังเห็นแก่ตัวเหมือนเดิมเรื่องเงินค่ะ
เขาก็สงสารเรา แต่อุปสรรคมันเยอะ ใช่ไหม
รู้รั่วทางการเงินมันเยอะนะคะ
มันเยอะเกิน ไปสวด
เขาเขาก็เป็นพวกเราเนี่ยแหละค่ะนะ เขาจะมาเป็นคนที่แบบว่าไป เอ่อเขาเรียกอะไร ร่วมร่วมใช้ชีวิตคู่กับคุณไปเนี่ยแหละ อืม สงสารไหมก็พวกเดียวกันน่ะเนาะไพ่มันขึ้นมา อ่ะ ไปไหนละไพ่ไปสับไปแล้วนะคะ จะให้ดูหน้าไพ่ไง
ไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีกันบ้างนะ
<coughs>
สมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภวุหเตพุทธมาอาอุนโมพุทธายัมเวรทิโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทสีเวรทสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภวุหติพุทธมาอาอุนโมพุทธายาวิเรทิโยเรโคนายังวิเรหิงสาวิเรทสีวิเรทสาวิเรทิโยมุตสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรผมจะบอกให้นะโลกเนี้ยไม่มีใครได้อะไรทุกอย่าง แต่ถ้าคุณได้คาถาบทนี้ไปคุณจะไม่อดไม่อยากคุณจะอยู่ได้ตลอดไป โดยมีท่านอาจารย์โอเป็นประธานเป็นคนกล่าวไว้นะ ว่าไงอาจารย์โอนะท่านอาจารย์โอหลับตา ท่านอาจารย์โอกำลังสื่อจิตชั้นสูงสุดพิเศษ
ตามัน
นะ
ตามันหนักๆอยู่ดูก็ตามก็หนักๆ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอสิริกรอาภิรัตน์โอสิริกรอาภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห อืม และท่านอาจารย์ท็อปนะ ได้ที่ Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก
อืม
ผมบอกให้เลยนะ บ้านไหนไม่เจริญกรรมฐานตอนนี้ รายได้มันจะหดไปเองโดยธรรมชาตินะ อืม พูดตรงๆ ไม่มีใครโกหกหรอกนะ มันเป็นเรื่องจริง
นี่ดูอย่างนี้ก็ได้กดเข้าไปทีหนึ่งก็จะขึ้นมา เนี่ยขึ้นมา กดเข้าไป
กดแชร์แล้ว
ลองกดได้ลองกดเหมือนกันปะกดหน้าจอกดหน้าจอทีเห็นว่าขึ้นมา
กดอะไร เออมาแล้วเออโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ไม่ต้องออกไปก็ได้
ใน ในรายการเหมือนเดิมนะ เข้ามากันได้ แล้วก็สวดพระคาถาเงินล้านเรื่อยๆนะ ถ้ามีปัญหาด้านการเงิน ถ้าไม่สวดอ่ะมีแน่ ผมบอกได้เลย แต่ถ้าสวดอ่ะมันก็ยังพอหามาได้นะ นะ ถึงได้สวดให้ฟังนะ เป็นเพราะว่าเป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าโปรดสัตว์ พระพุทธ พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นี้นามว่า ธนเสนทะ เออ ธนเสนทะ ชื่อท่านนะ ชื่อจำยากมาก ชื่อธนเสนทะ เป็นพระ พระปัจเจกพุทธเจ้าที่มาบอกคาถานี้กับหลวงพ่อสิงห์ดำ ชื่อท่านยาวและสี่ตัว ธนเสนทะ เออ สี่ตัวนะ เออ ชื่อเรียกยากเหมือนกัน ตอนแรกผมก็ยังจำไม่ได้ จนท่องทุกวันเป็น <laughs> จำได้เลย เออ ชื่อของท่านนะ ท่านบอกมีอะไรให้ไปจุดธูปสิบหกดอก แล้วสวดคาถาเงินล้าน แล้วเรียกนามท่านว่าธนเสนทะ แล้วท่านจะมาช่วยนะ พระคาถาเงินล้านนี้มีความพิเศษสุดๆ โดยมีท่านอาจารย์โอเป็นผู้รู้เห็นทุกเรื่องราว ในท่านอาจารย์โอทำหน้าตานี้ ท่านอาจารย์โอจะชอบบอกว่ารู้แน่
อะไรไม่เคยพูดเลย
ท่านอาจารย์โอทำเสียงเนอะฮะเอาเวลาใกล้จะหมดแล้ว
ไม่ถามกันแล้วเหรอคะ
นะ หมดเวลาแล้วผมไปแล้วนะเออนะ
อืม
อ่ะหมดเวลาแล้วครับไปแล้ว สวัสดีครับ